สวัสดีค่ะ วันนี้เจนก็จะพาคุณมาเที่ยวกันที่วัดโพรงอากาศนะคะ จังหวัดฉะเชิงเทราไปชมพระพิฆเนศปางนั่งประทานพรองค์สีชมพูองค์ใหญ่มากทีเดียว เข้ามาด้านในกันก่อนนะคะ เราจะเริ่มไปกราบไหว้บูชาที่องค์พระพิฆเนศอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ แล้วเขาก็จะมีพวงมาลัยดอกไม้ให้เช่าไหว้นะคะเอาดอกไม้ไปคล้องที่มือของพระพิฆเนศนะคะ ตามแต่จะเลือกเอาเป็นว่าด้านไหนแต่ว่าเจนน่ะเลือกที่แบบว่าเป็นด้านที่มีเงินมีทองนะคะไหว้เสร็จเรียบร้อยปิดทองกันสักหน่อยค่ะ และเราก็เดินเข้ามาถวายผ้าเงินผ้าทองแด่พระพิฆเนศนะคะ เป็นปางอวตารทั้ง สามสิบสอง ปาง ตามจริงคนเดียวก็ทำได้นะ แต่ว่าจะมีบางปางที่แบบองค์ใหญ่อะไรเงี้ยค่อนข้างทำยาก ถ้าเป็นไปกันสองคนอย่างเงี้ยจะช่วยกันสบายๆเลยค่ะ ครบ สามสิบสอง ปางแล้วต้องเดินชมผลงานกันก่อน ปางไหนคืออะไรอ่านได้ที่กำแพงด้านหลังนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาด้านในฐานองค์พระพิฆเนศค่ะ เขามีการลอยเทียนบูชานะคะ เลือกสีเทียนตามวันเกิด มีองค์ตรีเทพ พระแม่ทุรคา เป็นเทพฮินดูต่างๆนะคะแล้วก็ยังมีเรือทอง เจ้าแม่พิกุลทองนะคะ ให้ลองจับหาเลขหาเบอร์กัน อันนี้ก็ถามข้อมูลจากคุณลุงคนนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ไปบูชาองค์พระราหูนะคะ แล้วเราก็เข้าอุโมงค์นะคะ ด้านด้านหลังองค์พระราหูเนี่ยจะมีอุโมงค์ให้เข้าด้านในวิจิตรมาก เข้าไปเรียบร้อยสวดมนต์นิดนึง แล้วก็ เคาะระฆังตีของกันสักหน่อย อีกจุดหนึ่งที่ต้องเข้ามานะก็คือตรงพระเจดีย์สีทองขนาดใหญ่นะคะ อันนี้ขอขึ้นไปดูกันที่ชั้นสองก่อน วันที่ไปเนี่ยด้านบนไม่มีคนเลยค่ะ แล้วก็ขอแนะนำผู้ที่จะขึ้นไปด้านบนนิดนึงนะว่าควรจะพกรองเท้าขึ้นไปใส่ตอนที่เดินบนลานด้วย เพราะว่าบางทีแบบมีฝนตกแล้วน้ำขังเงี้ยมีตะไคร่เกาะแล้วก็ขี้นกเยอะมากอะไรเงี้ยเท้าจะเปื้อนนะคะ ถ้าเดินลงลานก็ให้ใส่รองเท้าด้วยค่ะ ด้านในเหมือนยังไม่ค่อยเสร็จเรียบร้อยดีนะคะ แต่เราก็ไหว้พระขอพรกันได้เพราะว่าเขาเปิดเอาไว้ บริเวณรอบๆอากาศดีมากค่ะ มองเห็นองค์พระพิฆเนศที่เมื่อกี้เราไปมาด้วย แล้วเราก็ลงมาด้านล่าง มีพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง มีเทพมีเซียน มีพระกสิติคันโพธิสัตว์ เจ้าแม่กวนอิม พระสังฆจาย อ่าโยนเงินกันหน่อย เอาว่ามีครบจบกันตรงนี้นะคะ ปิดท้ายด้วยการไปให้อาหารน้องๆกันจ้า เป็นควายที่สีดำตามปกติ แล้วก็เป็นควายสีเผือกนะคะ การทำบุญเริ่มต้นแค่มีใจ คิดดีทำดีได้ดี ขอให้ทุกท่านพบแต่สิ่งดีๆ มีความสุขกันทั่วหน้านะคะ ดูจบแล้วยังไงช่วยกดติดตามและให้กำลังใจกันด้วยค่ะ